กศน.ตำบลภูตะหลวง ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลภูตะหลวง ตั้งอยู่ที่บ้านขอด หมู่ที่สอง ตำบลภูตะหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้การบริหารงานของนางสุรสวดีเลี้ยงสุพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสัตหีบ มีบุคลากร กศน.ตำบลภูตะหลวงประกอบด้วย นางสุภพรนวมมาหัวหน้ากศน.ตำบลภูตะหลวง นางสาวเกษณีเด่นรักษาครูกศน.ตำบลภูตะหลวง ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลภูตะหลวง มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอในการพัฒนาความรู้ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบล ทั้งได้มีการจัดเตรียมข้อมูล เพื่อการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกศน.ครูมีการจัดทำข้อมูล ลงในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบัน ครูได้รับรางวัลพนักงานราชการดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูได้รับรางวัลระดับจังหวัดที่มีผลการเรียนของนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคร้อยละแปดสิบขึ้นไป ได้รับรางวัลการคัดเลือกเป็นกศน.ตำบลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของกลุ่มสุดฝั่งบูรพา กศน.ตำบลภูตะหลวงได้ผ่านการคัดเลือกบุคลากร หน่วยงาน สถานศึกษา เครือข่าย ที่จัดการสนับสนุน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยดีเด่น ได้รับรางวัลกศน.ตำบล ที่มีมาตรฐานกศน.ตำบล ที่มีผลการประเมินในระดับดีมาก ตำบลภูตะหลวง มีนักศึกษาหลักสูตร ขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน แปดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เก้าสิบสี่ คน มีการวิเคราะห์ข้อมูล ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ จัดทำแผนการเรียนรู้ออนไลน์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วถึง มีผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสาม ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การบันทึกการติดตาม การขาดเรียนของผู้ไม่มาพบกลุ่ม ผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ และการเยี่ยมบ้านนักศึกษา เป็นต้น มีการจัดทำข้อมูล การลงเวลาเรียนของผู้เรียน ทั้งครูและนักศึกษา มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย เกินจำนวนกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำการรายงานผลการปฏิบัติงานโครงการ มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดหก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกเจ็ด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลภูตาหลวง มีสภาพอาคารที่อยู่ในที่ที่มั่นคง ปลอดภัย มีความเป็นสัดส่วน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ยึดหลัก สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ผู้ที่มาใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีความสุขในการมาใช้บริการ มีอัตลักษณ์ของตำบลภูตาหลวง ตามบริบทพื้นที่ โดยการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเขาหมอนภูตาหลวง จำนวน หกสิบ ชั่วโมง นำมาสู่การปฏิบัติให้กับประชาชน มีสื่ออำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สตูดิโอถ่ายภาพไว้ให้บริการฟรี มีเคาน์เตอร์บาร์ที่สามารถมานั่งชิลพบปะสังสรรค์หรือประชุม มีทีวี ระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ขนาด หกสิบแปด นิ้ว พร้อมเครื่องเสียงครบชุด ด้านที่ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลภูตะหลวง จัดการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน โดยการใช้กิจกรรมที่มีความหลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้สื่อออนไลน์ การจัดทำ คิว อาร์ Code ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลภูตาหลวง มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ และประเมินการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของกศน.ตำบลภูตาหลวงได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยภาคีเครือข่ายได้รับรางวัล การคัดเลือกผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สาขาภาคีเครือข่าย ระดับภาครัฐ อบต.ตำบลภูตะหลวง ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลภูตะหลวง มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลอง พัฒนา โดยการใช้วิธีการที่ทันสมัย สอดคล้องกับบริบทของชุมชน จัดการจัดทำหลักสูตร เขาหมอนภูตะหลวง จำนวน หกสิบ ชั่วโมง ลงไปสู่การปฏิบัติจริง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ใช้นวัตกรรม เอ อาร์ คิว อาร์ Code YouTube Facebook เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ เพิ่มยอดขายให้กับคนในชุมชน
กศน.ตำบลภูตาหลวง ขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ